ครับผมสวัสดีครับ ผมทินลำปางนะครับ ก็วันนี้ก็จะมา นำเสนอนะครับพระ สมเด็จวัดระฆังรุ่น อนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะขออนุญาตนำเสนอในส่วนของกล่อง นะครับ พิมพ์ใหญ่นะกล่องของพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับซึ่ง ผมพอมีอยู่หลายกล่องนะจะมาเปรียบเทียบให้ดู นะครับในลักษณะของกล่องเนี่ย นะครับ ที่ใส่พระ สมเด็จพิมพ์ประธานเนี่ยนะครับ มันก็จะมี ขนาดเดียวนะครับแล้วก็มีรูปแบบเดียวนะครับที่ผมเจอ นะครับ เรามาดูทีละกล่องเลยก็ได้ครับเดี๋ยวจะ ขออนุญาตเปิดไฟ นะครับ อันนี้เทียบให้ดูสองกล่องนะครับ นะครับซึ่งกล่องก็จะมีลักษณะก็คือ ด้านหน้าเป็นพลาสติกใสนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นพลาสติกสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละกล่องเลยก็ได้ครับ ขยายอ่านะครับ ในกล่องครับของ อนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีเนี่ยนะครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้าตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็น รูปนะครับ วัดระฆังโฆสิตารามนะครับเป็นวงกลมนะครับแล้วก็ ด้านในก็จะเป็นระฆังนะครับ ตัวหนังสือนี่จะทำเป็นสีทองนะครับตัวรูปนี้จะเป็นตัวจะเป็นสีทองลงไปนะครับ แล้วก็เขียนด้านหน้ากล่องว่าเป็นอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีนะครับสมเด็จ พุทธาจารย์โตพรหมรังสี นะครับวัดระฆังโฆสิตาราม นะครับยี่สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังกล่องก็จะ เป็นการปั๊มนะนูนต่ำนะครับ เหมือนกับรูปด้านหน้านะครับเห็นว่าวัดระฆังโฆสิตารามนะครับก็เหมือนเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็จะมียี่ห้อของกล่องเนี่ยโชว์ก็คือวิซอนพลาสติก นะครับแล้วก็มีตัวหนังสือนะครับมีเบอร์โทรนะครับ เพราะนั้น ขนาดของกล่องเนี่ยนะครับ ที่ใช้งานกันอยู่เนี่ยก็จะมีความกว้างประมาณทักสี่เซนนะครับสี่เซนนะครับสี่เซน แล้วก็ ความสูงก็อยู่ประมาณสักหกเซนนะครับ ความหนาก็จะประมาณสองเซนนะครับความหนาสองเซน นะครับอันนี้คือ ลักษณะทางกายภาพของกล่องนะอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีและจุดสังเกตนะครับที่ผมเอามาให้มาให้ดูเนี่ยที่จะให้สังเกตกล่องเนี่ยนะครับซึ่งมันมีทั้งกล่องแท้และกล่องกล่องเก๊นะครับในลักษณะของกล่องเก๊เนี่ยก็จะมีลักษณะที่น้อยที่เล็กกว่านะที่เล็กเล็กกว่ากล่องกล่องนี้นะครับอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ หรือนะครับ ความความความสูงไม่ถึงนะครับไม่ถึง อาจจะสั้นกว่ากล่องแท้อย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ที่สังเกตง่ายๆนะครับก็ อย่างแรกเลยก็คือในส่วนของตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือก็จะมีความคมนะครับขนาดเล็กนะครับมีความสวยงามนะแล้วก็ที่สังเกต ก็คือหมายเลขสองนะครับ เลขสองเนี่ยจะง่ายที่สุดเลยนะครับถ้าถ้าถ้าเราดูนะครับเลขสองเนี่ยหางของเลขสองนะครับ จะต้องนะครับโน้มออกไปทางซ้ายนะครับ โน้มออกไปทางซ้ายนะครับแบบนี้ไม่ใช่ขึ้นตรงนะครับถ้าถ้าตรงขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วไม่ไม่โน้มมาทางซ้าย พิจารณาได้เลยว่ากล่องไม่น่าจะแท้นะครับ สองคือตัวหนังสือถ้าตัวหนังสืออ้วนนะครับ ไม่คมนะครับเบลอร์นะครับมีมีสีทองเลอะออกไปข้างนอก สันนิษฐานได้เลยว่ากล่องไม่น่าจะเป็นกล่องแท้ นะครับ ถ้าเป็นกล่องแท้ดูปุ๊บจะรู้เลยนะครับว่าความสวยงามของกล่อง จะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับถ้าดูแล้วขัดตานะกล่องไม่สวยงามนะครับพึง พึงคิดไว้ก่อนเลยครับว่ากล่องไม่น่าจะแท้นะครับหรือกล่องเล็กกว่า ขนาดนี้นะครับ ดูมือผมนะครับประมาณนี้จับดูอย่างเงี้ย นะครับ ถ้าไม่สวยงามนี่หรือเล็กกว่าเนี่ย พิจารณาไว้ก่อนเลยนะครับว่าไม่น่าจะแท้ครับเพราะนั้นเมื่อกล่องไม่แท้แล้วเนี่ยพระที่อยู่ข้างในก็มีโอกาสที่จะไม่แท้ไปด้วยนะครับ อ่าอันนี้ก็ให้ชมกล่องแค่นี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามดูนะครับฝากกดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับผม